6 วันนี้จะมาแสดงวิธีการสร้าง
สวัสดีครับผมนาย Tanawat Hatchavanich นะครับรหัส
คอจักรยานนะครับ โดยใช้โปรแกรม
สวัสดีครับผมนาย
5401001614056
SolidWorks
Tanawat Hatchavanich นะครับรหัส
นะครับวันนี้จะมา
เริ่มจากเปิดโปรแกรม SolidWorks
5401001614056
ข้อต่อเบาะนะครับ
นะครับ
นะครับ วัน
เลือก
เริ่ม
นี้ผมจะ
ไปที่
มาจาก
มานำเสนอ
มานะครับ
เปิดโปรแกรม SolidWorks นะครับ
วิธีการทำงานด้วยโปรแกรม
เก็บนะครับ
SolidWorks นะครับ
วาดใน top plane ก่อนเลยนะครับ
Front Plane นะครับ
ใช้ circle วาดวงกลมนะครับ
เราสร้างวงกลมครับ
รัศมี 20 นะครับ
รัศมี
ต่อไปเรา extrude นะครับ
8นะครับ
ระยะ 50 มิลลิเมตรนะครับ กดถูกต้องนะครับ
หลังจากนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ
เราจะวาด center line นะครับ ไปที่สเก็ตนะครับ เลือกระนาบด้านบนนะครับ
แล้วก็กำหนดให้ขนาดของสี่เหลี่ยมเท่ากับ5นะครับ
วาด center line นะครับ
ระยะข้างบน แล้วก็ trim ออกครับ
เราจะใช้ในการ center line ในการสร้างระนาบตรงส่วน ซึ่งผ่าศูนย์กลางของวงกลมนะครับ เราใช้คำสั่ง plane นี่นะครับ เลือกนะครับ แล้วคลิกที่ระนาบ
เมื่อ trim เสร็จแล้วเราก็ลบสี่เหลี่ยมทิ้ง
เราจะได้ระนาบนี้มาครับ กดถูกต้องครับ
ลบสี่เหลี่ยมทิ้งเสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่
ต่อมาเรากลับที่สเก็ตนะครับ
extrude นะครับ เอาความหนาเท่ากับ1มิลลิเมตรนะครับ
เลือกไปที่ plane นะครับ
ก็ extrude ไป 14
ใช้ section view นะครับ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสเก็ตต่อครับสเก็ตนะครับเลือกมาที่เพจนี้นะครับ สร้างเส้นขึ้นมานะครับเป็นรูปที่เราต้องการนะครับ สองฝั่งเลย
กดถูกต้องนะครับ เป็นการดูภาพตัดนะครับ ต่อมาเราจะสร้างเส้นนะครับ
จากนั้นเราก็กำหนด ว่าให้สองเส้นนี้นะครับ
ใช้ tangent arc นะครับ
มีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วสองเส้นนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วย ก็สองเส้นนี้ก็เท่ากัน เราก็จะมากำหนดขนาดกัน เลือกมาที่เส้นนี้นะครับ ความสูงของเส้นนี้คือ15นะครับ แล้วก็ เส้นนี้คือ5แล้วก็มา extrude นะครับ ส่งหน้านะครับก็เอาตินฟีเจอร์ออกนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับเอาความหนาเท่ากับ14นะครับ ตอนนี้เราจะได้ข้อต่อเบาะแล้วครับตอนนี้เราจะมาต้องมาลบคมกันนะครับเลือกมาที่
กำหนดจุดนะครับ
fillet นะครับ แล้วก็ full round fillet นะครับ
ทำให้มา
เลือกไปทีละหน้านะครับ
ต่อชนกันนะครับ ต่อมาเราจะมากำหนดขนาดนะครับระหว่างจุด2จุดนี้นะครับ 15
เราจะได้รูปอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำอีกข้างนะครับ
รัศมี 15 นะครับ 8นะครับ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ครับทำองศากัน
หลังจากนั้นเราก็จะเจาะรูนะครับ
เราจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับให้เราเลือกแบบ Dimension Line นะครับ แล้วกดไปที่ Over Define ตรงข้างล่างครับ
โอวิสานะครับ
คลิกแกนผลออกครับ จะมีปรากฏรูปแบบการคำนวณ
จะเจาะทะลุ
ในการกำหนดขนาดมาครับ ให้เราเลือกแบบที่ตัด
เจาะทะลุนะครับ
ส่วนของระยะของ
เลือกมาที่
ตรงกลางออกนะครับ แล้วกด Escape นะครับ
ช้อนออนะครับ
กดถูกต้องครับ ปรับขนาดตรงนี้ใหม่เป็น
Position คือตรงนี้นะครับ
22 ครับ กดถูกต้องครับ เราจะได้รูปนี้มานะครับต่อมา
ได้แล้วนะครับแบบ
ให้ออกจากสเก็ตนะครับ
ชิ้นงานของเรานะครับเราก็ตอนนี้เราก็จะมาลบกลมนะครับ
แล้วเรากดสเก็ตนะครับเลือกไปที่ระนาบ
fillet ธรรมดานะครับ รัศมีเท่ากับ1เพื่อความสวยงาม
นี้นะครับ
ก็เลือกไปครับว่าเราจะเอาตัวไหนบ้างครับ
กด normal to นะครับ ต่อมาเราวาดวงกลมนะครับ เลือกระนาบนี้นะครับ
เราได้แล้วนะครับนี่ชิ้นงานของเรานะครับ
normal to นะครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับขอบคุณครับ
วาดวงกลมนะครับ ไดมิเตอร์ 35 นะครับ กำหนดระยะนะครับ 35 นะครับ กดถูกต้อง เราจะทำการบากตรงส่วนของทรงวงกลมนะครับโดยใช้ การ เครื่องมือสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ระยะตรงนี้10 มิลลิเมตรนะครับใช้คำสั่ง trim นะครับ power trim นะครับ เป็นคำสั่งในการตัดนะครับ เสร็จแล้วกดถูกต้องนะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ Extrude นะครับ เลือกเป็นแบบ Mid Plane นะครับ Prefix นะครับ กดถูกต้อง เรากดออกจากตรงส่วน Section View นะครับแรก ชิ้นงานลักษณะนี้มาครับ ต่อมาให้เรา Edit Sketch ใหม่นะครับ ลาก Center Line ครับ Center Line นะครับ จากจุดศูนย์กลางวงกลมนะครับ มาแตะที่เส้นนะครับ แล้วปรับให้ เส้นนี้ทำจากมุมกับแนวระนาบ10 องศานะครับ แล้วกดถูกต้องนะครับ กดโชว์ไว้นะครับ กดสเก็ตนะครับ โชว์นะครับ ต่อมาให้เรากลับไปที่ระนาบที่เราวาดรูป ลักษณะ เกือบกลมวงรีนะครับ และ extrude นะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ up to surface นะ up to body นะครับ แล้วก็เอียงไปตามเส้นนะครับ อันนี้เลือกระนาบในการ เลือก draft 7 องศานะครับ กดถูกต้อง เป็นลักษณะนี้มานะครับ เสร็จแล้วต่อไปเราจะมาวาด ส่วนต่อไปนะครับ กดที่สเก็ตครับ เลือกระนาบตามนี้นะครับ วาดวงกลมนะครับ รัศมี 6 นะครับ นี่นะครับและใช้ลายวาดเส้นขอบนะครับ ใช้ trim นะครับ เป็นแบบ trim to closest นะครับ คลิกเส้นนี้ ต่อมาเราจะ กดนะครับ เส้นนี้กดชิปแล้วก็เส้นนะครับกด Ctrl C นะครับ เพื่อเป็นการ Copy เรา Extrude เลยครับ ให้ไปขึ้นในด้านบนนะครับ ระยะ 10 นะครับ กดถูกต้อง ต่อมาสเก็ตกลับกดไปที่พื้นผิวด้านล่างนะครับ แล้วกด Ctrl V นะครับ ตรงนี้ลากมานะครับ กด Ctrl V เพื่อเป็นการ วางที่เรา Copy ไปนะครับ Extrude ครับ กดถูกต้อง เราได้ส่วนแบบนี้มาครับต่อมา เรากลับที่สเก็ตนะครับ คลิกที่ระนาบด้านบนของทรงกระบอกตรงนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะ ใช้คำสั่ง offset นะครับ เลือกที่ เส้นวงกลมนะครับ เลือกเป็นแบบ reverse นะครับเป็นระยะ offset เข้าไป 5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วกดถูกต้องครับ ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ เจาะลงไป 5 เจาะลงไป 5 มิลลิเมตรนะครับ5 มิลลิเมตร ดัก 7 องศาครับ กดถูกต้อง ก็จะได้เป็นลักษณะนี้มาครับ ต่อมาเราใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ เลือกเป็นแบบรองนะครับ เซตค่าตามนี้เลยนะครับกดถูกต้อง เลือกระนาบ เลือกไปที่จุดศูนย์กลางครับ กดถูกต้องครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมา hole wizard นะครับอีกครั้งหนึ่ง เลือกเป็นแบบรอนะครับ เซตค่าตามนี้นะครับ เซตตามนี้ กดถูกต้องครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราให้มาวาดวงกลมที่ส่วนข้างล่างนะครับ กลับที่สเก็ตครับเลือกระนาบข้างล่าง วาดวงกลมนะครับ diameter เท่ากับ 25 มิลลิเมตรนะครับ ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ เลือกเป็นแบบ offset from surface นะครับ ก็คือเราจะต้องไปเลือก ระนาบหนึ่งก่อนนะครับ คือระนาบนี้ ซึ่งจะ เห็นว่า จะถามหาระยะห่างจาก surface ที่เราเลือกนะครับ ก็คือ 5 มิลลิเมตรนะครับ กดถูกต้อง ก็จะได้เป็นลักษณะนี้มานะครับ ต่อมาจะเป็นการ fillet นะครับ 3 นะครับ ก็คือ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ กดถูกต้องนะครับ ต่อมา fillet ระยะ 1 มิลลิเมตรนะครับ ระนาบที่เลือกก็คือนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วกดถูกต้องครับ แล้วก็ได้ ชิ้นงาน ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่สีครับ เราใช้ Edit Appearance นะครับ เลือกสีครับ ก็จะได้ คอจักรยานสีม่วงมานะครับ ก็ผมก็ขอจบการแสดงวิธีการสร้างคอจักรยานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ